Good morning เช้าวันที่ตื่นแล้วก็เพิ่ง กินข้าวเช้าทำอะไรเสร็จเนี่ย วันนี้ตื่นมาก็อากาศอยู่ที่น่าจะสักติดลบ3นะติดลบ3นะครับที่นี่ Gunma เมื่อวานหลังจากที่เราไป ซื้อของที่ภูเขาไฟฟูจิมานะก็เห็นว่ามีอันนึงที่น่าสนใจ มันคือ KitKat Mountain Fuji เลยที่ขายจะเป็นรสของ Blueberry Cheesecake Flavor นะครับ ก็ซื้อมา หาไม่เท่าไหร่นะ เหมือนคนซื้อเยอะมากด้วย ตอนขาที่ไปต่อซื้อ มีสี มันจะเป็นสีแปลกๆ สีแบบ Cheesecake Chocolate Flavor ผมมาลองชิมให้ดูแล้วกัน ส่วนนะ อันนี้น่าจะไปซื้อเป็นของฝากที่ไทยด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆ ชาวแก๊งโสพรมาได้ชิมกัน อันนี้ อุ้ยสีสวยมาก สีสวยมาก สีเหมือนไอติมเรนโบว์บ้านเราอะไอติมเรนโบว์ชิมแบบ รสชาติจะออกบลูเบอรี่ออกเปรี้ยวๆนะครับ ก็หวานนิดหน่อย ชีสเค้กก็น้อยๆนะ ไม่ได้มีเยอะ เหมือนเป็นไส้ของคิทแคทอะก็เหมือนคิทแคทนะเนาะ ก็ปกติอะแต่อร่อยดีนะ ก็อร่อยดีครับปกติผมก็เป็นคนไม่ค่อยชอบกินคิทแคทอยู่แล้ว ก็อร่อยดีไม่มีอะไร ก็ จบการรีวิว แค่นี้อร่อย แล้วก็ ส่วนวันนี้ เดี๋ยวน่าจะไปที่ Ju the Burger ร้านชื่ออะไรสักอย่าง เหมือนเป็นร้านดังของที่นี่นะครับ เห็นเขาบอกว่าอร่อยมากมากแล้วก็น่ากินมากๆ วันนี้น่าจะชิวๆครับไม่ได้ขับรถไปไหนไกลแล้ว เพราะเมื่อวานหนักไปหน่อยครับ นี่ทูน่านะครับ ไม่ใช่ชูโทโร่มั้ง อร่อย ไอตัวทูน่ามันอร่อยมาก เนื้อเดียว เราให้ ข้อดู โรชูโทโร่สักอันหนึ่ง เส้นเขาขี้โกงเส้นเขาอร่อย
อืม
เส้นเขาอร่อยเนาะ
เส้นเล็กอะ
อ่ะ อืม อร่อยมาก อ๋อ เส้นอันไหนก็อร่อยหมดเลยที่นี่ อิตาชัย อิตาชัยมาเซ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ขับรถมาจากตรง Gunma ลงมานิดหน่อยมากินร้านเบอร์เกอร์นะครับมากินร้านเบอร์เกอร์แถวทากาซากิกัน ตอนนี้เหมือนร้านเขาจะเปิด
Ju the Burger
อยู่ 11 โมง เรามาถึงก่อน 10 โมงครึ่ง เมื่อกี้เดินเข้าไปที่หน้าร้านเขาบอกว่าต้องรอต่อคิวตอน 11 โมง มาก่อนก็ไม่ได้ ต้องเข้าไปต่อคิวตอน 11 โมง อันนี้ก็เลยเดินเล่นอยู่แถวทากาซากิครับ ร้านอยู่ซอยนี้ใช่ไหม Ju's Burger บ้านสวยเนาะ
เนี่ย เขาสร้างอย่างนี้แล้วบ้านเราเขา
ฮะ
เหมือนเนี่ยบ้านเขามันหนาวเนาะ
อ๋อ
บ้านเรามันร้อนมัน
แบบไม่กันฝนไม่กันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ดูหลังคาเนาะ
อืมเขาบ้านเขาต้องการรับแดดไง
เยี่ยมจึก อ๋อ
ใช่ไหม
เออรับแดด
เพราะมันหนาว
ดูดิ ไม่มีอะไรทั้งนั้นมาบัง
อืม บ้านเขาโกกับห้อนต่างกับเป็ด
<laughs>
เปิดแอร์ก็ไม่ไหวอะ
600 เยน
เหรออันนั้นจะเด้งขึ้นอืม
เด้งขึ้นมา
เพราะ
ที่จอดรถแบบเสียเอา มันไม่ได้จอดฟรีไง
อ๋อ
ที่จอดรถแบบเสียตังค์
อืม
ร้าน Ju the Burger อยู่หน้านี้ใช่ไหม
อืม
เราไปเจอกันที่ร้าน ไปถ่ายรูปดีกว่า เมนูฮะ มาถ่ายรอคิว ตอนนี้ก็รอคิว
เราเป็นคิวแรก
นี่ก็คือ อันนี้คือร้านเบอร์เกอร์ อันนี้คือร้านขนมปังของเขา
เออสองร้านเลย
เออ เอาขนมปังร้านนี้มาส่งร้านนี้
อืม
ทีนี้ล่ะไม่อร่อยได้ยังไง ไส้เขาเยอะมากเดี๋ยวไปดูของจริงแล้วกัน โกอนโซล่าเบอร์เกอร์ อ๋อ นี่กำลังมาสั่งเมนูนะที่ร้านเขาจะมีให้เลือกเป็นเซต แบบนี้ special เมนู เราก็เลือกเบอร์เกอร์เหมือนร้านปกติเลือกเบอร์เกอร์เลือก side dish แล้วก็เลือกน้ำ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร
แค่เนี้ย
ใช่ ร้านเบอร์เกอร์ปกติอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูรสชาติกัน
朝をかけるよ。素足のまま濡れた T シャツ絞る僕。
เขี่ยทำไม โชว์แป้งกรอบเหรอ จิ้มเลย
みたいに揺れていた。目を伏せたままから見た小さな秘密抱えながら。
เบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในเมือง ผมว่ามีร้านเดียว อืม
ไง อืมไหนอือเกิน
อืม นิ่มอยู่ แป้งเขาอร่อยเลย แป้งเขา handmade อ่ะมันจะแบบ
ทำไม
บางบาง บางบางๆฟูๆกรอบๆอ่ะ มันจะไม่เหมือนแป้ง
แป้งจากร้านโน้น
เบาๆไม่หนักรู้แล้วทำไมกินได้สามอัน อืม
โอ้โห ก็คือว่าเขากินสามอันเลยเหรอ
อืม รู้แล้วทำไมกินได้สามอัน เนี่ยปกติเรากินแล้วมันจะอิ่มนะมันไม่ถูก
กูบอกเราเท่าไหร่วะ อ๋อ
ไม่กินก่อน
อันนี้มันคือ smash burger นี่ก็ smash burger
ชิมไหม
อืม
อืม อันนี้จุย จุยเว้ย
ABC ABC เหมือนกันไหม
ซอสกับมั้งมันยังไม่มีซอส
แบบ
ชีสเบอร์เกอร์
ว่า
ใช่ อืมใช่ มุก เดี๋ยวมา มุก
อิ่มเนาะ อืม
เอาวางของตัวเองก่อนเลย
กินไปกี่ชิ้น คนเดียว
อิ่ม อร่อยมากฮะ
ไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราไปไหนไม่รู้ อืม <laughs> แต่ว่า ใคร เด็กอยู่เขาเด็กอยู่ ก็ใครมีโอกาสก็ตามมาได้ Ju the Burger ขับรถมายังไงนะ
เมืองอะไรนะ
อืม
เมืองอะไรนะ
อยู่เมือง
ใช่
ชิริว
ชิริว ไม่รู้อะ search Google Map มาเดี๋ยวปัก map ให้ ขับรถมาเอง มันใกล้สถานีรถไฟอยู่
เปิดแมปก็เจอ
นี่ กด map มาก็เจอแต่มาไม่ได้แค่นั้นเอง เรียบร้อยนะครับ กินแล้ว อิ่มมาก สนนราคาอยู่ที่ อันนี้ผมซื้อกลับบ้านไปด้วย มันอยู่ที่18,000 เยน ถ้าตัดกินกันไป5 คนก็ประมาณสักคนละ2,000 เยน2,000 เยนก็คนละประมาณ400-500 บาท ยอดเยี่ยมมาก คุ้ม พอๆราคากับพอๆกับเบอร์เกอร์คิงอะไรเงี้ย แต่ว่ารสชาติเป็น
เนื้อเขาดีนะ
ใช่ homemade สุดยอด ไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราน่าจะไปกันที่
ร้านขนมปัง
ร้านขนมปัง แล้วก็น่าจะไป ละดูเสื้อผ้าร้านมือสองกันต่อครับ ไป ไม่เปิดแล้วชี้ก็พอ
มอเลย
สั่ง เจปังหมายเลข18นี่สั่งเจปัง ไม่โตมา อ่ะ อันนี้เราอยู่ที่ร้าน Mori pan อยู่แถวๆใกล้ร้าน Ju the Burger ที่เรามาขับรถมาประมาณสัก500 เมตรนะฮะ ก็เป็นร้านขนมปังที่เขา handmade หมดทุกอย่าง ไม่รู้
หอมนะข้างใน
หอมมาก feel เหมือน ในจิบลิเลยที่เขาทำขนมปังกันอ่ะ
แม่มดน้อยกิกิ
เออโมโนกิกี้เหมือนกันเลยน่ารักมากพนักงานก็น่ารักมากปังปัง
<laughs>
เดี๋ยวค่อยไปกินกันอันนี้น่าจะกินของ ก็ซื้อมาหมดแล้วนะ สนนราคาอยู่ที่ประมาณ1,700 เยนเอง ได้มาขนาดนี้ เอาขึ้นชื่ออยู่แล้วขนมปัง แล้วไปกินพรุ่งนี้เช้า วิวดีสุดๆอันยอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ก็ออกมาจากร้าน Mori pan ครับ แล้วก็แวะดูเหมือนเป็น สวนสาธารณะกลางชุมชนหมู่บ้าน ของเขาอ่ะ มีสนามให้วิ่งด้วยนะเนี่ยดูหญ้าเลย ก็เป็น พื้นหญ้าดีนะเนี่ย น่าจะเอาไว้วิ่งอ่ะซ้อมวิ่งอ่ะ แล้วก็มาดูป้าย เขาก็เขียนไว้ด้วยนะ ว่าโปรดใช้อย่างระมัดระวัง
ขนาดนั้นเลย
ข้อหนึ่งถ้าห้ามฆ่าสัตว์
<laughs>
ถ้ายุงกัดบอกว่าเปล่าเนี่ยโชว์อะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นศีลแต่น่าจะไม่มีข้อห้า
อ๋อมีสี่ข้อ
สี่ข้อห้ามถึงห้ามพูดปดยังกินเบียร์ได้ขึ้นมากินเบียร์ตรงนี้ได้ เพราะว่าวิวดีหันไปดูวิว
อืม
วิวดีมาก Very good ไม่มีอะไรนะฮะ ก็มาแวะดูแค่นี้แหละมันไม่มีอะไร ตอนนี้เราก็ไปที่ร้านนู่น
เฉย
อ่านไม่ออก ร้านป้ายแดงๆ
ๆอู้ ซูมเกินเอาไหม
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นดั้งเดิมนะครับเห็นคนมาเยอะมากไปลองกันเดี๋ยว คุณจองคิวกัน อยากจองคิวโซบะเย็นมากๆนะครับเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นี่ นี่มันผักหมดเลย อ๋อนี่ผักทอด
ตัดลงเลยนะตัดลงเลยนะไอ้ควาย
ตัดลงแล้วนะ กดยังเนี่ยของกูเนี่ย
เรียกอะไร
อะไร
เฮ้ยสตรอเบอรี่
ของสด จากฟาร์ม
สตรอเบอรี่
มีให้ทุกร้านนะอันนี้ เปลือง
อืม
อะไรวะ
เฮ้ย
ใส่
นะ
สุก
นี่ของแฟม ไม่กระดาษกูกินไหมเนี่ย
ใส่
ไปแล้วแฟม
อร่อยเนี่ย
ไอ้เบ
โต๊ะนะไม่ใช่สองเต็มโต๊ะนะ
อะไรเนี่ยแม่ ให้ซุปไงเผื่อจะกินซุป
อืม
อืม
เนี่ยมันลองว่าสั่งคนอื่นสั่งเจเอบีแล้ว
แม่จะบอกว่าสั่งที่อะไรกันนักนะไอ้พวกคนไทย
มันดับไฟยังไง เนี่ยมิโซะเนี่ยที่แท้ทรู ไม่ต้องใส่ผักอะไรเลย
อืม
เรียบร้อย กินไปเรียบร้อยครับสนนราคาอยู่ที่ 13,237 เยนเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 3,000 บาทกินกัน5คนนะ
ถูกมาก
ถูกมาก
แล้วเซตใหญ่ด้วย
แบบว่าเซ็ตโคตรใหญ่เต็มโต๊ะที่เห็นไปเมื่อกี้5คน 3,000 นี่ตกประมาณ
600
600 บาท
ได้เลย
กุ้งเอบีแบบ3ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้700 เยนนะประมาณ150 บาทแจ่มนี่ก็ชื่อร้านอ่ะเดี๋ยวให้ไปปักหมุดให้เลยแล้วกัน เห็นยัง
โอเค
ที่ไหนไม่รู้ใครอยากรู้ก็โทรไปเองแล้วกันนะเดี๋ยวก็ไปเดินซูเปอร์ต่อแล้วก็ไปที่พักแล้วไปครับเจอกัน
เอาเห็ดที่ลูกไปทอดเมื่อกี้
อุ้ย ต้นหอมญี่ปุ่นของจริง
ผลไม้บ้านเรา
ไม่กินแล้ว
กินแต่แม่บอกมัน
มันเก่าแล้วแม่ไม่เอา
เหมือนที่ไทยอ่ะ
ลอง ใส่แค่
อ้าวไอ้เหี้ยมันให้กูกินนี่150 กรัมของกูแม่งอย่างแย่เลยกูต่อยเลยสัส
กินอะไรพริกเหรอ
ไหนวัดไปเลยวัดไปเลยว่าเครื่องโกงหรือเปล่าเยอะตายผักอ่ะ
วาง
แม่มาเลย
วางนะ
มือโคตรเหี่ยว
ดูวัดกันไปเลย
โอ้เท่ากันเลยจ้ะ
เท่ากับมึงอ่ะ
แม่
มั่ว
เท่ากับ
มันมั่วแล้ว
ถ้าของแม่นี่ได้น้อยนี่คิดอะ
แม่ได้น้อยกว่าฟองแน่นอน
อ้าว
เฮ้ย
อย่างดี
7
เอาวะ
กินให้กินผักไป350 กรัมแม่ 6.7แต่แม่อยู่ใน
มันดูตรงไหนอ่ะ
เอาออกได้ยัง
เกณฑ์ดีแล้วเนี่ย
รอดู
เอา4.2
เฮ้ย
เราต่างกันไม่เยอะ
ห้องดีกว่านะ
เอาใกล้ๆกันเนี่ย ไป
สนุก
กูเนี่ย3
หนัก
ทั้งประเทศแล้วมั้งแม่ ประเทศไทยอ่ะ
มายากลอัญชันมะนาว
เออมาจากวันชันมะนาวอ่ะนี่ไงสีม่วงแล้ว ลองชิมก่อน
จะรู้ไงว่านี่มันเป็นญี่ปุ่นรู้ได้ไง
รู้ดิ
ก็เขียนอยู่ข้างล่าง
เหี่ยข้างหน้านี่
ว่า
อันนี้ คูซัตสึออนเซ็นพุดดิ้ง
อืม
ซื้อมาจาก
นี่ซื้อจากเจ๊ซอสนะคือ
คูซัตสึ
ร้านอยู่นะ
ซื้อมาจากแจ้ซ้อนลำปาง
ถึงเขาแหละถึงร้านเขาน่ะ
<laughs> นี่ มา
ทุกคนต้องมาชิม
ชงมาชิม มากงมากินกันจานขวดยังไม่ได้เปิดเลย แม่บอกอร่อยแล้ว
ตักแดกไปแล้วขวดนี้
โอ้ย
<laughs> ดิสเครดิตนะเราชิมดิขอชิมหน่อย ของขึ้นชื่อหรือเปล่า ไม่รู้
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ดังดังในภูทับศึก ใครต้องมากิน
อืม อืม อืม
แต่ถ้าไม่มีก็แดกอันนี้ไป รอสัน
ตีเบ็ดเออเขารีวิวว่าต้องกิน
อร่อยเหมือนกันเหรอ
มีคนรีวิว
เนี่ยรอสัน
อันนี้ของ
ว่า
เนี่ย
เรา
แบกกลับบ้านแบกกลับไทยไปประมาณ10กว่ากระปุกอ่ะอันเนี้ย
เออเนี่ย คนไทยเขาต้องหิ้วกลับนะ
เหรอ
อืม
ลองชิมดูลองชิมดู
อันนี้คนไทยชอบเหรอ
คนไทยชอบ
ใช่
เออคนไทยจะต้องรับหิ้วกลับเลยนะเนี่ย
แต่มันมี secret อีกอันนึงเป็นรูปกระต่ายแต่ตอนนี้ไม่มีขายแล้ว
อืม
อ้าว
อ้าว พูดใหม่
อ้าว
มันมี แป๊บเดียวเองอะ
ใช่พุดดิ้งมันจะเป็นถ้วยแก้วรูปกระต่ายอร่อย ขายในลอสันแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ขายในลอสันด้วย
ใช่
เนี่ยมันมีรสอะไรบ้างมีแค่รสอันนี้กับ
มีเมลอนมีคลาสสิกมีอัญชันมะนาวมีอะไรอย่างเงี้ยลุงมีในไข่
อันนี้ชามะนาว
มีไข่
ไข่หมด
แต่ได้กินแค่สองอันเพราะว่า
อ่าบัวชัว
เพราะว่าอะไร
แต่ได้กินแค่สองอันเพราะว่าขี้เกียจต่อคิวแล้วก็ตอนที่มันไม่มีคนมันเหลือแค่นี้มันให้แต่อันที่เรากินมาที่นี่มีสามอัน
เหลือแค่นี้
อันชันมะนาว
นี่
อันตรงกลางเป็นอะไรสีเขียว
คลาสสิกคลาสสิกแล้วก็แคนตาลูปเลมอน
เลมอน
อ๋อแคนตาลูป
แล้วก็อะไรสักอัน
แต่โยเกิร์ตอันนี้ก็อร่อยนะ
แล้วไออันชามะนาวเนี่ย
นี่ไงก็คืออันนี้ไงอันสีฟ้านี่ไงก็ชิมดูดิ
อร่อยปะ
โยเกิร์ตอันนี้ก็อร่อยนะ
ไหน โยเกิร์ต โยเกิร์ตอะไรอะ อะไรไม่รู้
ใช่โยเกิร์ตอะไรสักอย่าง
อืม อันชามะนาวก็อันชามะนาว
มันเป็นเยลลี่
เออใส่เยลลี่กับพุดดิ้งแต่อันนี้อร่อยจริงเหมือนมันใส่พริกไทยเลยอะ
ใช่
มันใส่ วานิลา
มันข้างล่างเป็นเม็ดอะไร
โว้ย
นี่อร่อย เม็ดอะไรอ่ะ
มันเป็นเม็ดวานิลาอยู่
เม็ดวานิลามั้งแสดงว่าเขาใส่เม็ดวานิลา
เออ
ก็เลยอร่อยอันนี้แม่บอกว่าอร่อย
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตวานิลาเอาอีกแล้วอะไรก็วานิลา
นี่อร่อยนี่อร่อย
อืม โยเกิร์ต อันนี้ก็หวานหวานหมดนั่นแหละ
มันไม่หวานโยเกิร์ตมันไม่หวาน
แต่อร่อยก็คือไปคูเทสึก็ต้องไปกินพุดดิ้งกับขนมปังแกงกะหรี่
เออ นู่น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 
ซื้อมาอ๋อซื้อกลับมาด้วยกินเท่านี้
วันนี้สตรอเบอรี่
very good
สำหรับคืนนี้
สำหรับคืนนี้บ๊ายบาย
เอ้าสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อีกแล้วเมื่อวานก็กิน
ทุกวันไง
กินทุกวัน